สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ครับ วันนี้ก็เอาไอหยกดำมาโชว์ตัวนิดนึงครับ ตอนนี้สองกิโลสี่ได้ครับ ไก่เก้าเดือนกับอีกเจ็ดวันครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องมาพล่ามมาโม้อีกเช่นเคยครับ ก็สาระดีๆเนาะก่อนจะฟังก็ฝากพี่ๆทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เราจะมาพูดถึงการชำไก่หนุ่มเนาะในสไตล์ของเซฟฟาร์มครับ ว่าเราชำกันยังไง ก็เราจะชำตั้งแต่ช่วงอายุห้าเดือนขึ้นไปครับ นี่ เอาแยกออกมาชำเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ กรณีที่เราชำแบบนี้ก็คือเราไม่มีที่ปล่อยกว้างครับ ถ้าปล่อยไว้ข้างนอกเงี้ยศัตรูทางธรรมชาติหมามันเยอะครับ ไม่ว่าที่ไหน ถ้ามันเห็นไก่ ไม่ถ้ามันเห็นไก่อะมันจะมาเฝ้าเลยครับ เฝ้าอยู่เฝ้ากินนะครับ เหมือนโต๊ะจีนหมาเนี่ยครับ <laughs> ถ้าเราไม่ได้ล้อมแบบมิดชิดแล้วก็ไม่ได้เฝ้าอ่ะ ไม่เหลือครับ อืม ไก่รุ่นนี้เราก็เอามาชำไว้ในกรงอะครับ เราจะชำทีละสองตัวสามตัวไม่ได้ครับ เนี่ย ก็มันจะกินขนกันนะครับ เราต้องชำทีละตัว ชำอย่างนี้ แล้วก็ขุนเป็นหัวอาหารหมูสักสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ข้าวเปลือกอีกสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ ถ้าถ้าอายุดีๆนะอย่างนี้ก็ก็งดข้าวเปลือกลงนิดนึงครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ หลักสูตรการชำไก่หนุ่มของเซฟฟาร์มเนาะ แสงก็รบกวนนิดนึงครับ พักนี้ไม่ได้ลงช่อง YouTube สักเท่าไหร่ครับ จะติดไปที่ช่อง TikTok ค่อนข้างจะเยอะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ติดเข้ามาจะเข้าฤดูหนาวไก่ก็เริ่มมีวี่แววจะไข่แล้วครับ นี่ ชุดแรกชุดอะไรของแอดครับ นี่ ตัวผู้ก็เริ่มกดให้ตัวผู้กดทับแล้วครับ ก็แอดว่าจะไม่เอาหรอกครับชุดแรก เราเอาชุดสองชุดแรกก็ทำกับข้าวอะครับ อ่ะ แอดก็มีสาระดีมาบอกแค่นี้แหละครับ สรุปท้ายคลิปเนาะวิธีการชำไก่หนุ่มก็คือ สำหรับแอดแอดจะชำช่วงประมาณสัก ห้าเดือนขึ้นไปอะครับ จะแยกออกมาขังเดี่ยวทีละตัวทีละตัวเฉพาะไก่หนุ่มนะ ไก่ตัวเมียเราสามารถขังรวมกันได้ครับ นี่ปกในล็อกนี้เราจะขัง ตั้งแต่สองเดือนจนไปถึง ห้าเดือนครับ สามารถขังทีละหลายๆตัวได้ครับ แต่ว่าหลังจากห้าเดือนมันจะกินขนกันนะครับ ก็ต้องแยกออกมาเป็นล็อกๆๆไว้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกท่านเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ